สิ่งที่วางนิ่งอยู่ท้ายรถ ก็คือร่างไร้วิญญาณของน้องคนนั้น ผมจึงบอกกับศพของน้องว่า ผมจะพาเขากลับบ้าน ใครๆก็ว่าอาชีพกู้ภัย มักวนเวียนอยู่กับผี เรื่องนี้ผมจะไม่เถียง เพราะว่าชีวิตของผม ตั้งแต่เลือกที่จะทำงานกู้ภัย ก็เผชิญมาแล้วทุกรูปแบบ ส่วนใหญ่แล้วผีหรือวิญญาณพวกนี้ จะมาดีไม่ใช่มาร้าย คงเพราะจิตใจของพวกผม มุ่งแต่จะช่วยให้เขาได้พ้นทุกข์ ทั้งร่างกายและวิญญาณ หลายเรื่องเล่าของพวกเรานั้น มักจะพบเจอวิญญาณพวกนี้ในขณะเกิดเหตุ บางคนถึงขนาดถ่ายติดวิญญาณ ที่มายืนดูร่างอันไร้ลมหายใจของตัวเองด้วยซ้ำ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เกิดขึ้นกับผมเอง และผมเชื่อว่า กู้ภัยหลายคน ก็คงเคยเจอแบบเดียวกัน มีคราวหนึ่งที่ผมต้องรับหน้าที่นำศพของผู้เสียชีวิต ไปส่งอย่างที่บ้านของเขา ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า ศพนี้เป็นน้องผู้ชาย อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เห็นว่าน้องเขามาทำงานที่นิคมอุตสาหกรรม แถบจังหวัดระยอง โดยมาทำงานตามลำพัง เพื่อหาเงินส่งให้กับครอบครัว แต่ตัวของน้องมีโรคประจำตัว เมื่อทำงานหนักมากเกินไป ทำให้โรคกำเริบ และเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก กว่าคนจะรู้ก็ตอนได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้อง เจ้าของหอพักและตำรวจ รวมถึงกู้ภัยจึงต้องงัดห้องเข้าไป สภาพศพของน้องน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าศพเริ่มขึ้นอืดแล้ว สภาพในห้องพักยังปกติ และไม่มีร่องรอยรื้อค้น แถมยังไม่มีร่องรอยว่ามีการต่อสู้ ตำรวจจึงสรุปว่าน้องผู้ชายคนนี้ น่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวกำเริบ กว่าทางกู้ภัยจะติดต่อญาติของน้องได้ ก็ใช้เวลาหลายวัน แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ทางญาติก็ไม่มีเงินเพื่อจะเป็นค่ารถ เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโล ทางมูลนิธิที่ผมทำงานนั้น มีเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อยู่พอดี ทางมูลนิธิจึงได้ใช้เงินดังกล่าว เพื่อจะส่งน้องกลับไปยังบ้านเกิด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ผมกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่ง รับอาสาทำหน้าที่ขับรถไปส่งน้อง โดยเราจะสลับกันขับ จนไปถึงที่หมาย เรานำศพน้องใส่ท้ายรถกู้ภัย และบอกกล่าวกับน้องว่าจะพากลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าวิธีนี้จะทำให้น้องเขารับรู้หรือไม่ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำ ผมกับรุ่นน้องที่มาด้วยกัน ตกลงกันว่า เราจะออกจากมูลนิธิตอนสี่โมงเย็น และจะแวะกินข้าวเย็นกลางทาง เรากะว่าจะไปถึงที่บ้านงาตอนเช้ามืดในวันรุ่งขึ้น โดยจะสลับกันขับรถ ซึ่งผมจะเริ่มขับเป็นกะแรก เราขับรถผ่านเส้นทางรังสิตนครนายก โดยตลอดเส้นทางมีรถราหนาแน่น บางคันขับผ่านเราไป แล้วมองด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น ผมว่าหลายคนก็คงเป็นเหมือนกัน เวลาที่เห็นรถกู้ภัยผ่านหน้า ก็มักจะสงสัยว่าในนั้นมีศพอยู่หรือไม่ ผมไม่คิดอะไรมากนักเมื่อโดนมองแบบนั้น ผมรู้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของใครได้ แต่ผมเชื่อว่าจะดีหรือจะเลวนั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราต่างหาก กู้ภัยอย่างพวกผมก็ทำสารพัด ไม่ว่าใครมีเรื่องอะไรเดือดร้อน ก็ต้องเรียกกู้ภัยอย่างพวกผมเป็นอันดับแรก อย่างศพของน้องที่อยู่ท้ายรถนี้ก็เถอะ ถ้าเราไม่พาเขาไปส่งบ้าน ศพนี้ก็คงจะต้องกลายเป็นศพไร้ญาติ หรือไม่ก็ต้องรออยู่ในสุสานของมูลนิธิอย่างเดียวดาย จนกว่าญาติจะรวบรวมเงินเพื่อพาเขากลับบ้านได้ ทางญาติของน้องคนนี้บอกว่า ฐานะทางบ้านยากจน และน้องเป็นเสาหลักในการหาเงินมาให้กับครอบครัว ญาติของน้องบอกกับเราว่า แค่หาเงินมาจัดงานศพให้น้อง ก็ต้องไปยืมคนแถวบ้านมาจัดให้ ดังนั้นเขาจึงไม่มีแม้แต่เงินที่พอจะเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งศพกลับ เราขับรถกันมาเรื่อยๆ จนถึงร้านอาหารที่คิดว่าจะแวะ ผมเลือกที่จะจอดรถให้ห่างจากรถคันอื่นเล็กน้อย และย้ำกับรุ่นน้องที่มาด้วยกันว่า ให้รีบกินแล้วรีบไป เราสั่งอาหารกันแบบง่ายๆมาคนละจาน แต่ในระหว่างที่รออาหารกันอยู่นั้น เจ้าของร้านก็มองมาที่โต๊ะของเรา และพอผมหันไปสบตา เขาก็หันไปมองทางอื่น ผมไม่คิดว่าสายตาที่เขามอง เป็นสายตาที่รังเกียจพวกเราที่นั่งอยู่ในร้าน แต่กลับเป็นสายตาที่มองด้วยความสงสัยมากกว่า เมื่อเขายกอาหารมาเสิร์ฟ และถามว่าต้องการอะไรเพิ่มไหม รุ่นน้องของผมบอกว่าไม่แล้ว เพราะเรามากันแค่สองคน คนที่นำอาหารมาเสิร์ฟก็ทำหน้างงเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก่อนที่เขาจะเดินกลับไป รุ่นน้องของผมยังฝากให้เก็บแก้วน้ำใบหนึ่งที่วางเกินไว้กลับเอาไปด้วย นั่นยิ่งทำให้เด็กเสิร์ฟทำหน้างงเข้าไปอีก หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ แล้วก็เดินทางกันต่อ แต่รุ่นน้องของผมขอแวะข้างทาง เพื่อซื้อน้ำและเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งผมก็เห็นดีด้วย เนื่องจากว่าเรายังต้องเดินทางกันอีกไกล ด้วยความที่เกรงใจคนอื่น ผมจึงแวะจอดรถให้ห่างจากร้านค้าเล็กน้อย แล้วให้รุ่นน้องเดินลงไปซื้อของ เขาลงไปซื้อของได้พักหนึ่งก็กลับมาที่รถ พร้อมกับทำหน้าสงสัย เขาบอกกับผมว่า ป้าเจ้าของร้านค้าให้ขนมกับเขามา ทั้งที่ไม่ได้ซื้อ แต่สิ่งที่ป้าบอกกับรุ่นน้องของผมนี่สิแปลก ป้าบอกว่ามากันตั้งหลายคน ทำไมซื้อไปแค่ไม่กี่อย่าง ป้าแกก็เลยแถมขนมกับน้ำมาให้อีกด้วย ที่จริงผมไม่เข้าใจสิ่งที่ป้าพูดเท่าไหร่นัก บางทีแกอาจจะเห็นผมนั่งอยู่ในรถ ก็เลยแถมขนมและน้ำมาเผื่อผมด้วย เราออกเดินทางกันต่อ แต่ว่ารถที่ใช้เดินทางมาเมื่อสักครู่ กลายเป็นว่าสตาร์ทไม่ติดเสียอย่างนั้น ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถสตาร์ทรถให้ติดได้เหมือนเดิม ผมมองหน้ารุ่นน้องที่มาด้วย เพราะเมื่อกี้รถก็ยังวิ่งได้อยู่ดีๆ ทำไมอยู่ๆถึงเสียได้ รุ่นน้องของผมบอกว่าแบตเตอรี่อาจจะหมดก็ได้ และเขาก็คิดว่าน่าจะยังมีร้านซ่อมรถเปิดอยู่ เขาบอกกับผมว่าจะลองเดินย้อนกลับไปดูทางที่เราผ่านมา ผมจึงต้องนั่งเฝ้ารถและศพของน้องคนนั้นตามลำพัง เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืน และผมก็ไม่คิดว่าจะยังมีร้านซ่อมรถเปิดอยู่ แต่เมื่อรุ่นน้องของผมยืนยัน ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ผมนั่งคอยอยู่ที่ตรงที่นั่งคนขับไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกได้ว่ามีเสียงกุกกักอยู่ที่ท้ายกระบะ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะตรงนั้นมีแต่ศพของน้องผู้ชายที่จะเอาไปส่งวางไว้เท่านั้น แสงไฟสลัวที่ด้านนอกทำให้ผมมองเห็นไปเองว่ามีคนนั่งอยู่ที่ท้ายกระบะ ผมขยี้ตาซ้ำๆ เพราะคิดว่าตาฝาดแน่ๆ แต่ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็น เป็นเงาที่สะท้อนมาจากแสงไฟหน้ารถที่วิ่งผ่านไปเท่านั้น แต่เสียงกุกกักนั้นก็ยังดังเหมือนเดิม จนผมคิดเองว่าอาจจะมีตัวอะไรแอบขึ้นรถมาตอนที่ผมไม่เห็นก็ได้ ผมจึงเปิดท้ายรถแล้วส่องไฟหาดู แต่ผมก็ไม่เจออะไรอยู่ดี สิ่งที่วางนิ่งอยู่ท้ายรถ ก็คือร่างไร้วิญญาณของน้องคนนั้น ผมจึงบอกกับศพของน้องว่า ผมจะพาเขากลับบ้าน ช่วยทำให้รถสตาร์ทติดที ผมจะได้ไปส่งเขาที่บ้านทันในวันพรุ่งนี้ เมื่อผมปิดท้ายรถเรียบร้อย ก็เดินกลับมาที่นั่งคนขับเหมือนเดิม ผมลองสตาร์ทรถอีกครั้ง เพียงแค่ผมบิดกุญแจนิดเดียว รถก็สตาร์ทติดอย่างง่ายดาย ผมโทรหารุ่นน้องที่ไปหาร้านซ่อมรถ เพื่อบอกกับเขาว่า รถใช้ได้แล้ว ซึ่งรุ่นน้องของผมก็ยังสงสัยเลยว่า ผมทำอะไรกับรถหรือเปล่า ถึงได้สตาร์ทติดอย่างง่ายดายแบบนั้น ผมวนรถกลับไปรับรุ่นน้องที่ข้างทาง แล้วออกเดินทางกันต่อ แต่ก่อนที่จะออกรถ ผมเอาขนมและน้ำที่ป้าเจ้าของร้านค้าแถมมา วางไว้ที่ท้ายรถ จากนั้นได้จุดธูปบอกศพของน้อง ผมบอกเขาว่า ผมขอโทษ ที่ไม่ได้เรียกให้กินข้าวด้วยกัน และบอกอีกว่า ต่อจากนี้ขอให้เดินทางราบรื่น จนกว่าจะถึงบ้านงาน ผมรอจนธูปหมดดอก ก็ออกเดินทางกันต่อ โดยให้รุ่นน้องเป็นคนขับ เราเดินทางกันอย่างราบรื่นมาก แม้กระทั่งไฟแดงในแต่ละแยก เราก็ผ่านกันมาได้โดยไม่ต้องรอนาน เราขับรถเข้าเขตจังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทาง ก็เกือบจะรุ่งสาง ผมก็บอกให้รุ่นน้องจอดรถ เพื่อโทรหาญาติของน้องผู้ชาย ว่าจะให้ไปส่งตรงไหน เขาบอกเส้นทางมาคร่าวๆ และบอกว่า เมื่อใกล้ถึงจุดสังเกต ให้โทรหาเขาอีกที ผมจึงเปลี่ยนมาเป็นคนขับรถ โดยขับรถไปตามที่เขาบอก แต่ดูเหมือนว่ายิ่งขับก็เหมือนจะยิ่งหลง ระยะทางที่ญาติของน้องบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้ว ดูเหมือนว่าจะยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงๆรกทึบ ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าเรามากันถูกทางหรือเปล่า ผมจึงโทรหาญาติของน้องอีกที เขาบอกกับผมว่าให้ขับรถต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเจอศาลเพียงตาที่ทางเข้าหมู่บ้าน และให้ผมรออยู่ตรงนั้น ผมขับรถต่อมาอีกพักใหญ่ ก็เจอเข้ากับศาลเพียงตาเก่าๆ และเส้นทางลูกรังเล็กๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ผมจอดรถรออยู่ตรงนั้น และโทรหาญาติของน้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ปลายสายไม่มีใครรับ ผมเลยเว้นเวลาสักครู่ แล้วลองโทรมาอีกที ผมรออยู่อึดใจก็มีคนรับสาย แต่ว่าไม่ใช่เสียงคนเดิม กลับเป็นเสียงของคนแก่ๆ บอกกับผมเป็นเชิงดุว่า ให้รออยู่สักครู่ เขากำลังเตรียมของทำพิธีกันอยู่ ถ้าเสร็จแล้วจะออกไป พอผมจะถามว่าต้องรออีกนานไหม ปลายสายก็ตัดไป เป็นอันว่าผมต้องนั่งรออยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะให้ญาติของน้องออกมารับ อันที่จริงเขาก็แค่บอกผมว่าต้องไปทางไหนก็พอ ผมกับรุ่นน้องรออยู่พักใหญ่ ก็มีชาวบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมา พวกเขามาที่ศาลเพียงตาหน้าหมู่บ้าน พร้อมกับหอบของมาพรุงพลังไปหมด ผมถามเขาว่าใช่ญาติของน้องที่ผมโทรหาหรือไม่ เขาบอกว่าเป็นเขาเอง และเขาก็ขอโทษผมด้วย ที่ไม่ได้รับสายของผมเมื่อกี้นี้ เนื่องจากกำลังเตรียมของมาเซ่นไหว้ ผมกำลังจะอ้าปากบอกว่า ก็เขาบอกให้ผมรออยู่ตรงนี้ เพราะกำลังเตรียมของ แต่ก็ขี้เกียจจะเซาซี ผมก็เลยปล่อยให้เขาทำพิธีตามความเชื่อของเขา ที่ศาลเพียงตา ก่อนที่จะนำศพของน้องเข้าหมู่บ้าน ผมขับรถมาจนถึงบ้านที่จัดงานศพ ต้องบอกก่อนว่า คนต่างจังหวัดบางท้องที่ อย่างนิยมตั้งศพไว้ที่บ้าน และจะเอาไปวัดเมื่อถึงวันเผาเท่านั้น อย่างที่บ้านของน้องผู้ชายคนนี้ก็เช่นกัน ผมกับรุ่นน้องช่วยกันขนโลงลงมาจากรถ แล้วนำไปใส่ไว้ในโรงเย็นที่เตรียมไว้ในบ้าน จากนั้นก็เป็นส่วนของญาติที่จะทำพิธีทางศาสนาต่อไป เมื่อหมดหน้าที่แล้ว พวกผมก็ขอตัวเดินทางกลับ แต่เจ้าภาพงานศพ ขอให้ผมอยู่กินข้าวกินปลา และพักให้หายเหนื่อยเสียก่อน ค่อยออกเดินทาง ซึ่งผมก็คิดว่าดีเหมือนกัน ผมทั้งสองคนกินข้าวที่เขายกมาเลี้ยงกันจนอิ่ม แล้วนั่งพักกันสักครู่ ญาติของน้องที่เสียชีวิตก็เดินเข้ามาคุยด้วย เขาเข้ามาขอบอกขอบใจผม ที่อุตส่าห์ขับรถมาไกล เพื่อมาส่งน้องกลับบ้าน แต่ด้วยความสงสัย ว่าทำไมผมต้องคอยอยู่ที่ศาลเพียงตาที่หน้าหมู่บ้านตั้งนาน ผมเลยถามญาติของคนตาย ซึ่งเขาก็บอกว่า เป็นความเชื่อของหมู่บ้านเขา ที่ถ้าจะมีศพมาจากที่อื่น จะต้องทำการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเสียก่อน ผมถึงว่าพวกเขาดูรีบร้อน ที่จะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ ยิ่งกว่านำศพกลับไปตั้งที่บ้านเสียอีก และเพราะอย่างนี้นี่เอง ผมถึงโดนคนแก่ที่ปลายสายดุเอา ที่จริงผมก็บอกกับทางญาติที่ผมโทรหาเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เขายืนยันว่าโทรศัพท์อยู่กับตัวของเขาตลอดเวลา และเขาไม่ได้รับสาย หรือพูดแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่ เมื่อพักผ่อนกันจนหายเหนื่อยแล้ว พวกผมก็ลากลับ ก่อนกลับผมเข้าไปเคาะโลงของน้อง เป็นเชิงบอกว่าพวกผมมาส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอให้น้องไปสู่สุคติ จากนั้นเราจึงขับรถกลับออกมา ขากลับผมให้รุ่นน้องเป็นคนขับ ส่วนผมนั่งข้างๆ แล้วบอกว่าจะคุยเป็นเพื่อนเขาไปตลอดทาง แต่ด้วยความง่วงและอ่อนเพลีย ผมก็เลยเผลอหลับไป ผมไม่แน่ใจว่าหลับไปนานขนาดไหน แต่ก็น่าจะนานพอที่จะฝันได้ ผมฝันว่ายังอยู่ที่บ้านงานศพเมื่อสักครู่นี้ แต่ในความฝัน บ้านหลังนั้นไม่ได้มีงานอะไรเป็นพิเศษ และที่หน้าบ้านก็มีน้องผู้ชายคนนั้นนั่งเล่นอยู่อย่างสบายใจ ทันทีที่เขาเห็นผม เขาก็เดินมาหา และมีท่าทางดีใจราวกับว่าเรารู้จักกันมานาน ตลอดเวลาที่ผมฝันว่าเดินคุยกับน้องผู้ชายคนนั้น ผมไม่มีความกลัวอยู่เลย แต่ผมกลับรู้สึกตื้นตันกับสิ่งที่ได้ทำให้กับน้องเขาเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อน้องผู้ชายพาผมเดินเที่ยวจนทั่วบ้านแล้ว เขาก็เดินมาส่งผมที่หน้าบ้าน แต่ก่อนที่ผมจะหันหลังเดินออกมา น้องเขาก็จับแขนของผมไว้ แล้วกระชากอย่างแรง ในฝันผมตกใจมาก เพราะเขากระชากผมอย่างแรง จนผมเซเสียหลัก แถมมือของเขาก็เย็นเฉียบ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆ เขาถึงได้กระชากแขนผมแรงแบบนี้ ทั้งที่เมื่อกี้เรายังเดินคุยกันดีๆอยู่เลย ผมพยายามดึงตัวเองออกมา แต่ก็ทานแรงของน้องเขาไม่ได้ ในระหว่างที่เรายื้อยุดกันอยู่นั้น ผมก็เห็นปากของน้องเขาขยับ เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงออกมา ผมมองเขาด้วยความสงสัย และพยายามถามว่ากำลังจะพูดอะไร เพราะผมไม่ได้ยินอะไรเลย ดูเหมือนว่ายิ่งผมดิ้นรนมากขึ้น น้องเขาก็ยิ่งบีบแขนผมแรงมากขึ้น จนรู้สึกเจ็บ นอกจากนี้เขายังพูดคำเดิมซ้ำๆ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดี จนท้ายที่สุด ผมก็หลุดมาจากมือที่น้องเขาจับแขนผมไว้ได้ ผมรู้สึกว่าตัวของผมนั้นหงายหลัง แล้วหล่นวูบจนผมตกใจตื่น แต่ก่อนที่ผมจะสะดุ้งตื่น ผมได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนอยู่ข้างหู ด้วยเสียงที่ดังว่า ให้ระวัง ทันทีที่ผมลืมตาขึ้น ก็เจอกับแสงจ้าของไฟหน้ารถบรรทุก พร้อมกับเสียงบีบแตรดังลั่น นาทีนั้นผมรีบคว้าพวงมาลัยรถหักออกมาข้างหนึ่ง จนพ้นหน้ารถบรรทุกได้อย่างเฉียดฉิว รุ่นน้องที่เป็นคนขับก็คงตกใจเหมือนกัน เพราะใบหน้าของเขาซีดเผือด แต่มือก็ยังคงจับพวงมาลัยรถนิ่งอยู่แบบนั้น เราสองคนได้แต่มองหน้ากันไปมาอยู่ครู่หนึ่ง ผมจึงบอกว่าให้จอดรถที่ปั๊มข้างหน้าเพื่อนอนพักกันจะดีกว่า เนื่องจากระยะทางยังอีกยาวไกลกว่าจะกลับถึงมูลนิธิ รุ่นน้องของผมก็ตกลงโดยไม่มีข้อแม้ เราจึงจอดรถเพื่อนอนพักกันจนหายเพลีย แล้วจึงเดินทางกันต่อ เราสองคนไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีก จนกระทั่งถึงมูลนิธิ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน รุ่นน้องถามผมว่า ผมเป็นคนตะโกนบอกเขาหรือว่าให้ระวัง ผมบอกว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว เพราะว่าพอตื่นขึ้นมา รถบรรทุกก็อยู่ตรงหน้า เกือบจะชนอยู่แล้ว รุ่นน้องของผมบอกว่า เขาไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงตะโกนให้ระวัง ตามด้วยพวงมาลัยที่หักวูบโดยผมเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ ผมจึงสรุปได้ด้วยตัวเองว่า น้องผู้ชายคนนั้นคงมาส่งผมกับรุ่นน้องให้เดินทางกลับ แต่เมื่อเขาเห็นว่าน่าจะเกิดเหตุร้าย เขาจึงเข้ามาเตือน เพราะถ้าตอนนั้นผมไม่ตื่นขึ้นมา ก็ไม่แน่ว่า ป่านนี้ผมและรุ่นน้อง คงได้นอนตายอยู่ข้างถนนแน่ๆ